เอ สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน เลยแล้ว ขี่ไปขี่มาก็จนเลยเนาะพ่อใหญ่
ยัง โอ้
อ๋อ เอา
มันเส้นซอยพี่บ่แม่นบ่
บ่
เออ
ข้อยก็ลืม
เออ ข้อยยังงงกับเจ้าอยู่
ครั้งแรกคน
เลยยังไงว่ามาฮอดวงเวียนนี่ก็เลี้ยวซ้าย
ตอนสิพาไปใส่
ไปสถานีตำรวจ
ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย
มีเรื่องหยัง
ผู้ใดบูไปหาใส่ร้ายข้อยว่าข้อยไปหาเหยียบหมื่นคนพี่น้อง ให้ค่าหัวหัวละหมื่น เอฟซีส่งมาให้ข้อย เพิ่นบอกให้ข้อยมาแจ้งความ ข้อยก็เลยมาแจ้งความเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง
สถานีตำรวจ เราสิถ่ายให้เบิ่ง
เราต้องไปเข้า
เด้อพี่น้อง สถานีตำรวจมุกดาหารเด้อพี่น้อง มาแจ้งความเบิ่ง มีพี่น้องว่าไปลงไปแจ้ง น้องมนต์ไปแจ้ง มันคุกคามโพดอ่ะ ไปมาลองเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มาบอกเขา ให้มันไปเอาหลักฐานมา มันมาใส่ร้ายใส่ไฟเฮาแบบนี้บ่ได้พี่น้อง ข้อยบ่อยากเว้าหลายแล้วข้อยเมื่อย มาวุ่นวายทำไมนี่
ปกป้องครอบครัวข้อยพี่น้อง มันบ่แม่นแนวแล้ว
มาแล้วลูก ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปแจ้งความ มาตั้งค่าหัวอีกแล้วพี่น้อง ตามจับสองผัวเมียนี่ว่าซั่นพี่น้อง สิมาตามจับพี่สัง ฮู้จักฮอดหม่องกูอยู่กูเซา ขนาดกูเว้าปานนั้นยังบ่เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย ไป ลงไปพ่อ
ไป
โอเค เราย่างไปก่อนไปพี่น้อง ไปมาหน้าไป ลงไป ไปพร้อมกัน ไป ลูกสาวค่ะ
เอาพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นการช่วงพูดคุย เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เพิ่นฟัง แต่ว่ามันมีเสียงเพิ่นนำ ข้อยก็เลยเอาเสียงออก พากย์เอาเด้อพี่น้อง มันเป็นเรื่องของอันราชการเพิ่นเนาะ
มะนาวนี่คือขาวแท้ ผิวแหม
ตอนนี้เขาก็ออกมาจากโรงพักแล้วก็มาหา
ดูสิ
จอดหม่องบรรยากาศดีๆ แล้วก็อัดเสียงพี่น้อง ก็ให้น้องมนต์ถ่ายนี่ ข้อยก็ขออนุญาตเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าข้อยบ่ให้เห็นหน้าเพิ่นน่ะนะ ก็เลยให้น้องมนต์ถ่ายได้ แต่ถ่ายได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ที่ข้อยให้น้องมนต์ถ่ายให้ เพราะว่าคันข้อยบ่ถ่ายให้ก็สิหาว่าข้อยขี้ตั๋วอีก ว่าบ่ได้มาอีหลีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็หลายคน ร้อยพ่อพันแม่ ถ้าบ่มีหลักฐานนี่ก็บ่เชื่อกันพี่น้อง ข้อยก็เว้าหยังให้เพิ่นฟังล่ะ เรื่องราวจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นจั่งซี้จั่งซั้น ก็เลยว่าน้องมนต์ถ่ายคลิปให้อ้ายแหน่ ก็เลยว่าขออนุญาตถ่ายเด้อพี่เด้อ เออ ถ่ายโลด ว่าแต่อย่าเห็นหน้าเอื้อย ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็มาแท้ล่ะ แต่ข้อยก็มาก็เฮ็ดเพื่อปกป้องครอบครัวเจ้าของนี่ล่ะ ว่าข้อยบริสุทธิ์ใจ บ่มีหยังสิเฮ็ดได้นอกจากความบริสุทธิ์ใจมาแบบนี้ล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดนั่งอยู่เก้าอี้นี่ จะแม่นหล่อเนาะพี่น้องเนาะ
ดื้อพี่น้อง ข้อยสิบอกว่าให้ลุงตำรวจมาจับเขาไปขัง ย่าน ย่าน ย่าน
ใจพี่น้อง แต่ว่าข้อยสิไปถ่ายแบบว่าตอนข้อยเว้ากับเพิ่นมันบ่ได้เด้อ เพราะว่า
ถ่ายมาติดมาแต๊ด พี่น้อง ออกแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ออกแล้วก็ทำตาม FC บอกแล้วเด้อ ทุกขั้นตอน บัดนี้ก็เป็นอะไรก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เพิ่น แค่นั้นแหละ ข้อยก็บ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดคือกัน ที่พึ่งก็มีแต่หม่องเดียวนี่ล่ะวะ ที่พึ่งประชาชนนี่นะ อาศัยเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดอะไร ข้อยก็ตามนั่นแหละพี่น้อง ถ้าข้อยฮู้ชื่อนามสกุลมันน่ะ เฮาบ่ต้องมาแจ้งเลยสถานีตำรวจนะ ให้ทนายจัดการเลย เออ เอิ้นมันไปศาลพุ้น
แม่น
เว้าหลายเรื่อง
ถ้าแม่นข้อยอยากชื่อนามสกุลมัน คือผู้เจ้าว่าให้ข้อยไปแจ้ง ไปแจ้ง มีแต่บอกข้อย ก็ข้อยบ่ได้รู้ชื่อนามสกุล
คือเพจนี่คือกันนี่ เพื่อเขาสิตามได้นี่ก็พอแฮงแล้ว มันเป็นง่ายนี่พี่น้องเอ้ย
เพจนี้มันเป็นของสาธารณมุขนี่แหละ
เออ ผู้ใดมีหยังก็ไปโพสต์ลง แม่น มีหยังก็ไปโพสต์ลง
แต่ว่าแอดมินเพิ่นบ่ได้รู้นำดอก
เออ แต่พวกที่มันเป็น
สมาชิก
สมาชิกจะเอาไปโพสต์ ให้คนไปเว้าไปด่า ให้เฮาเสียหาย
แต่ว่าอย่างน้อยข้อยก็ได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อีสาวลาวอันอีหยังก็ อีฟ้าใสสาวลาวเซโนนี่
ถ้าเกิดว่า โอ้ย เจ้าของเพจอันนี้เพิ่นเห็นข้อยออกมาเฮ็ดคลิปน่ะ เพิ่นก็สิเข้าใจแม่นบ่ล่ะ ว่า เออ เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาแล้วนะ เออ
เขาก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว อยู่ซื่อสิมาใส่ร้ายใส่ไฟ เป็นบุคคลอันตราย
แม่น
เออ หากู้หนี้ยืมสินคนละบ่ใช้ว่าซั่น โอ้ย มาสร้างว่าแท้ ว่าเป็นตาหน่ายแท้พี่น้องเอ้ย เสียหายนั่นแม่นเฮาบัดนี้ อ้าว พี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเดินทางนะ ก็สิเว้าให้พี่น้องฟัง ข้อยก็มาแจ้งความลงกับเพิ่นไว้ว่า เรื่องราวที่ FC แนะนำข้อยนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยมาแจ้งเพิ่นด้วยความบริสุทธิ์ใจข้อย มาแจ้งบอกว่ามันมีเพจอันนี้อันนั้น เพจนี่จักเพิ่นรู้นำหรือบ่รู้นำข้อยบ่รู้
เออ
แต่ว่าข้อยรู้
มันเป็นเพจสาธารณะ
มันเป็นเพจสาธารณะ
ใครที่เป็นสมาชิกสามารถที่จะเอาอะไรลงก็ได้
เออ
แต่มันเอาลงแบบเสียๆหายๆ บัดนี้
แม่น ข้อยเลยมาแจ้งไว้ว่า คนที่มันเอามาโพสต์นี่ มันใส่ร้ายข้อย ซึ่งมันบ่แม่นความจริง ข้อยบริสุทธิ์ใจ ข้อยเลยมาเว้าให้เรื่องราวให้ตำรวจเพิ่นฟัง เพิ่นเลยบอกว่าโน่นนี่นั่นน่ะ ก็อย่าสะเว้ากันเนาะ ของมันคุยกับ
ให้มันเอาหลักฐานน่ะนะมานะ
ข้อยก็เลยบอกว่า
บอกเจ้าหน้าที่นะ
เอาจั่งซี้ครับ เจ้าหน้าที่ คนที่มันมาโพสต์เนี่ย ให้มันไปเอาหลักฐานมา ถ้ามันว่าเป็นความจริง เพราะว่าผมบริสุทธิ์ใจ มันไม่ใช่เรื่องจริง
เบิ่งสิเว้าเอาจังซี่ซะ ตั้งแต่มันตั้งหัวข้อขึ้นมา อันหยังก็ อันตั้งเงินรางวัล 10,000 บาทหั้นนะ
มันก็ตั้งเองมัน
ไผพบพ้อให้เงิน 10,000 บาทหั้นนะ โอ้ย อีสันดานเอ้ย กูอยากด่ามึงกะคักเด้ เดี๋ยวกูอยากด่ามึงแฮงๆ เด้เนาะ
มันนี่ล้อเล่นกฎหมายเลยเนี่ย มันเอา
กูอยากขุดกะโหลกมึงเอามาสับเล่นเด้เนาะ กูจะมาสูนแท้เว้ามาเลย มึงคือคิดได้แบบต่ำๆ แฮงอะไร เออ สิมาตามจับกูอีหยัง กูอยู่อยู่ มึงก็เห็นอยู่หม่องกูอยู่ กับพวกมึงก็พากันมาอยู่ แก๊งพวกมึงนั่น สิมาตามจับหาสแต็กอีหยัง มาตั้งค่าหัวอีหยังนะ ปานนี้มัน มึงเสียเงินปานว่าเล่นแต่ที่ถ้าเขาสิเอาอีหลีนะ เออ หนังหน้าแบบมึงน่ะ บักอีสันดาน มึงสิมีเงินหมื่นให้เขานะ เออ สาวเซโน อีฟ้าสาว อีฟ้าใสสาวเซโน พี่น้อง นี่แหละ ที่มันพิมพ์เข้ามาด่าข่อย มันมาท้าตบท้าเตะข่อยท้าตีข่อยนะ แล้วก็พิมพ์ไปหาแม่มอน พิมพ์ไปหาอันน้องข่อย เออ อีสันดานนั่นเนี่ย เออ อีบ้าเด้เนาะ มึงเป็นบ้าสิ
เออ เอาคนเดียวกันบ่
เออ
นี่นะพี่น้องก็เลยอยากเฮ็ด
กูละเอาไปเอามาแล้วกูเสียเวลาทำมาหาแดก มาหมกมุ่นกับพวกมึงนี่เนาะ
เอาก็สิได้เว้าให้พี่น้องฟังไปเหตุการณ์ก่อนมัน
เว้าโลดนะ
เออ อย่าเพิ่งเว้าสวนเขาเด้อพี่น้องที่เว้าได้ยิน มานี่ก็ข่อยเลยบอกเพิ่นว่า คนที่โพสต์นั่นน่ะ ให้เอาหลักฐานมายังสถานีตำรวจ
มันสิมีหลักฐานหีแม่มันยังบ่ เออ
ให้เอามาแล้วเอามาแจ้งตำรวจ แล้วโทรเอิ้นข่อย ข่อยให้เบอร์ข่อยนำเพิ่นไว้แล้ว ข่อยเอาเบอร์ข่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วว่า ถ้าคนมาโพสต์นี่ เอานำหลักฐานมายัง สภ. นี่ก็เอิ้นข่อยมาคุยกันว่าข่อยไปยืมผู้ใด ข่อยไปโน่นนี่นั่นผู้ใด จังแม่นความจริงหรือบ่ จังเอามาเว้ากันในโรงพัก เด้อพี่น้อง ที่ข่อยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเพิ่นก็ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็ให้ความรู้ข่อยหลายๆ อย่าง ข่อยขอบคุณ
อีแค่อีเด็กน้อยอันปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลย อีสันดานมึงเอ้ย
คันข่อยบ่เฮ็ดแบบนี้นี่ ข่อยถืกข้อหาอะไรได้เลยเด้พี่น้อง พี่น้องเอฟซีผู้เพิ่นเบิ่งมันก็ว่า
คนที่เขาบ่รู้ เอ้า จริงเหรอ โอ้โห จริงเหรอ เขาคอมเมนต์ ชาวบ้านคอมเมนต์กันนะ เออ
ข่อยเว้าให้ฟังหมดเด้ว่า ยังมันเอาไปติดเสาไฟบ่หันหม่องนี้ ข่อยก็เว้าให้เพิ่นฟังหมด เพิ่นเลยว่า เออ ถ้าเกิดว่าเห็นใครเอาไปติดนะ มันมีกล้องวงจรอยู่ตามเสา เราก็ไปดูตามเสาเอา ว่านั่น
จับง่าย เออ
<laughs>
มีแต่คนโง่แล้วว่าเป็นนั่นนะ คนฉลาดก็บ่โง่
คร่าวๆ ให้ฟังส่ำนี้ล่ะ เอาเป็นว่าข่อยบริสุทธิ์ใจเด้อพี่น้องนะ
ตั้งค่าหัว 10,000 บาทว่ะ บุคคลอันตรายว่ะ กูว่ามึงนั่นบุคคลอันตรายภัยสังคมนะ
มันเอาสิไปติดนำแปะนำเสากัน ข่อยบ่มาบอกตำรวจตำรีไว้นี่ พี่น้องลองคิดเบิ่งเอา
โอ้ย จักมันสิเฮ็ดหรือบ่ มันเว้ากวนประสาทคนซื่อๆ ไอ้เพชร
เออ
เออ เขาบอกมันแจ้งหน่วยงาน มันก็แจ้งเบิดทุกหน่วยงานเข้ามาหาข่อย เออ งานการเพิ่นก็มีหลายแล้ว ยังให้เพิ่นเสียเวลาเข้ามาอยู่ เออ สูนี่สมองสูนี่สูคิดบ่ว่าถ้ากูอยู่ผิดกฎหมายนะ กูสิอยู่ได้แบบนี้นะ เออ มันบ่แม่นบ้านกูเมืองกูนะ กูมาอยู่แบบนี้กูแฮ่งอันนั้น แต่ว่า มาสร้างว่าแท้เนาะ
ข้อยละหมดแนวเว้าไปหน่อย ข้อยบ่จักสิพึ่งไสดอก ข้อยก็พึ่งตัวเองนะ กับเมียข้อยนี่ล่ะ กับเจ้าหน้าที่นี่ล่ะ
ก็แค่นี้แหละ
บริสุทธิ์ใจข้อย ข้อยก็มา อันนี้ FC ก็แนะนำข้อยมา พี่น้อง ตามที่จริงข้อยนะบ่อยาก
บ่ได้อยากสนใจดอก ไร้สาระ
แต่ FC เพิ่นว่ามันไม่ได้นะ น้องเพชร น้อง
แล้วมา นี่แหละมาแจ้ง มีแต่ว่า เออ เฮามานั่นไว้ มาบอกเพิ่นไว้ว่า เออ ถ้าเกิดมีคนโทรมา หมู่ข่อยเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ อย่างน้อยก็เฮาได้มารับรู้ไว้แล้ว
แม่น
ว่าซั่นซะ
มันสบายใจเฮานำเลยล่ะ
แม่น
เอาเป็นว่าเขามาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อัน FC ก็ขอร้องเลยเด้อ มันจริงไหมน้องมน มันจริงไหมบ่าวเพชร เขาเอาไปลง มันจริงไหม เจ้าบ่ต้องอยากฮู้หรอก จริงบ่จริง เจ้าไปถามคนที่มันโพสต์พุ้นไป ข่อยบ่ฮู้จักสิตอบ จักสิตอบไปแนวใด หลายคนโพสต์ถามก็ได้ เออ ข่อยปวดหัว เจ้าอย่าให้ข่อยปวดหัวอะไร ข่อยบ่ฮู้ จริงบ่จริงข่อยบ่ฮู้ มีหลักฐานก็จั่งว่าแม่น บ่มีแล้วข่อยบ่ฮู้ เออ สิมาถามจริงไหม มันจริงไหมอยู่หั่นน่ะ เออ ข่อยบ่ฮู้นำ ข่อยฮู้แต่ว่ามื้อนี้ข่อยสิกินหยัง ข่อยสิไปไสอีกมื้อนี้ เออ ข่อยสินอนบ่จักชั่วโมงมื้อนี้ ข่อยนอนจักชั่วโมงมื้อนี้ ข่อยคิดแบบนั้น เงินข่อยสิมีบ่ มีใช้บ่
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นหวังดีอีหลีเด้อ ผู้เพิ่นส่งหยังมาให้ ผู้เพิ่นแนะนำดีๆ ข้อยก็ขอบคุณหลายๆ
เมื่อย ของบ่ดีบ่ม่วนบ่งามบ่ต้องส่งให้ข่อยเบิ่งบาดนี้ค่ะ พอแล้ว ก็ฮู้อยู่ว่าครอบครัวข่อยมันโดนกลั่นแกล้ง มันพยายามที่จะทำทุกวิธีทาง มันพยายามที่จะทำให้ข่อยบ่มีสังคม แม้แต่ลูกข่อยมันก็ก่อกวน มันสิเฮ็ดให้ข่อยบ่มีหมู่มีพวก แม้แต่ข่อยไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องข่อยมันก็บ่อยากให้ข่อยไป มันอยากให้แต่ข่อยอยู่กันแค่นี้
เออ มันอยากมากลั่นแกล้ง ความหมายมัน
มันยังเฮ็ดให้ข่อยบ่มีไผ ข่อยยอมรับอยู่ ข่อยก็คิดเอาเบิดนั่นแหละ เวลาข่อยลำบากอีหลี ข่อยก็บ่มีไผอีหลีหั่นแหละ ข่อยยอมรับเลย ข่อยบ่แนมบ่เห็นไผอีหลี ข่อยบอกตรงๆเลย เออ ข่อยเห็นแต่หน้าผัวข่อยกับลูกข่อยเท่านี้แหละ พี่น้องเอ้ย จักสิให้เว้าแนวใด สุดแล้ว หมู่ข่อยก็สุดแล้ว แม่นหยังก็สิเกิดก็ให้มันเกิด เออ ชีวิตข่อยก็คือเอาลูกข่อยหั่นแหละ ข่อยบ่มีแนวสิเว้าสิว่าหยังอีกละ เอาละ